ขอเข้ามาเยอะจังเลขโรเบิร์ตสายควันวันนี้เลยจัดให้เลยครับนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่อยากได้เลขเด็ดนะครับของอ่าพี่โรเบิร์ตสายควันเนาะ ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย ข่าว สามทีวี ต้องขอสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ หลายคนก็จดจ่อรอนะวันนี้ก็ เป็นวันที่หวยออกนะครับผมก็คือหนึ่งตุลานะครับผมแต่มีเลขมาแจกมากมายนะครับแต่หนึ่งในนั้นก็คือเลขของพี่โรเบิร์ตสายควันนะครับสำหรับใครที่ขอเข้ามาตอนนี้นะครับผมผมจัดให้เลยผมไปหามาให้แล้วนะครับชัวร์แน่นอนนะครับผมจากเว็บดังนะครับผมได้เลขเด็ดแล้วก็ไปเล่นกันเบาๆนะครับ อ่ะคำถามนะครับ ถามก่อนแจกหวยแจกเลขนะครับอ่ะคำถามหนึ่งนะครับปกติเนี่ยซื้อเลขเนี่ยครั้งละกี่บาทนะครับซื้อเยอะไหมซื้อน้อยไหมซื้อเท่าไหร่นะครับแล้วก็สอง เคยถูกหวยบ้างไหมนะครับถ้าเคยถูกก็เม้นว่าเคยถูกนะครับถ้าไม่เคยถูกก็เม้นว่าไม่เคยถูกเลยนะครับแล้วก็ซื้อเยอะไหมก็ลองเม้นมาบอกใต้คลิปเลยนะครับมามาดูหวยพี่โรเบิร์ตกันดีกว่านะครับอ่ะนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของเว็บ sanook .com นะครับผมเขาก็ได้มีการโพสต์เอาไว้นะครับผมว่า
ยี่สิบ เลขเด็ดโค้งสุดท้ายคอหวยกว้านซื้อเลขฝาโลงโรเบิร์ตสายควันเลขที่บ้านป๋าเปรม มาแล้วรวมเลขเด็ดโค้งสุดท้ายคอหวยกว้านซื้อเกลี้ยงแผงเลขฝาโลงโรเบิร์ตสายควันทะเบียนบ้านป๋าเปรม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สามสิบ กันยายนเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที บรรยากาศการซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาท จอจาน ชัยนาทซึ่งเป็นร้านค้าสลากที่ตั้งเรียงกันหลายร้านและตอนนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก่อนการออกรางวัล ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคัก ในงวดนี้มีกระแสเล่นเด่นเลขดังที่มาแรงคือเลขของโรเบิร์ตสายควันหรือนายไพฑูรย์พุ่มรัตน์ นักแสดงตลกชื่อดังที่เสียชีวิตไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา แต่เลขที่คอหวยมาถามหากันคือเลข ศูนย์แปด เป็นเลขท้ายพศเกิดคือพศ สองพันห้าร้อยแปด และยังไปตรงกับเลขฝาโลงศพคือ ศูนย์แปด ที่บังเอิญตรงกันอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับอีกกระแสที่มาแรงคือเลข สองเจ็ดเก้า เป็นเลขที่บ้านสี่เสาเทเวศที่พักของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษที่ถูกเรื้อถอนไปทำให้เลขชุดดังกล่าวถูกคอหวยมากว้านซื้อจนเกลี้ยงแผง ทุกแผงในตัวเมืองชัยนาททางร้านขายสลากต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีคนมาถามหาเลขชุดนี้ไม่ขาดสาย ซึ่งราคาตอนนี้พุ่งเป็นสองเท่าตัวเลยทีเดียว ขณะที่เลขดังในโลโซเชียลที่กลุ่มผู้ค้าสลากห้าภาคนำมาแชร์ต่อๆกันคือ ห้าร้อยแปด ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด ห้าสิบสี่ โรเบิร์ตสายควัน ห้าสิบเก้า เก้าสิบห้า เลขตามทะเบียนรถนายกรัฐมนตรีกไก่ต่อเต่า ห้าเก้าเก้าห้า เก้าสิบสาม สิบสาม เก้าสิบแปด เลขมงคลรัชกาลเก้า ยี่สิบแปด เจ็ดร้อยยี่สิบแปด สี่ร้อยเก้าสิบห้า เลขมงคลรัชกาลสิบ สองร้อยแปดสิบเก้า เก้าร้อยแปดสิบเก้า ยี่สิบเก้า แปดสิบเก้า ทะเบียนรถแม่น้ำหนึ่ง สี่ร้อยแปดสิบสอง ยี่สิบสี่ แปดสิบสอง ป้าแตนจุดธูปไอ้ไข่ สองร้อยหกสิบสี่ หกร้อยสี่สิบสี่ ยี่สิบหก สี่สิบสี่ ทะเบียนรถครูบาคำฟั่น เจ็ดสิบเอ็ด แปดสิบสาม อ่างน้ำมนต์ฤาษีเนน แปดร้อยยี่สิบเก้า หกสิบเก้า เลขเด็ดไอ้จุก รวมทุกประเด็นข่าวการสูญเสียตลกชื่อดัง โรเบิร์ตสายควัน เปิดภาพห้องนอน ป๋าเปรม อำลาบ้านสี่เสาเทเวศที่กลายเป็นอดีตไปแล้วเหลือแค่ตำนาน บ้านสี่เสาเทเวศถูกรื้อทุบทิ้ง กลายเป็นเพียงซากเศษอิฐหินปูน
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ มา เข้าคำถามเข้าเรื่องดีกว่านะครับ คนที่ถือบัตรคนจนอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเขาเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ เราต้องไปลงทะเบียนใหม่กับเขาไหมนะครับ แล้วจะถูกเตะออกไหมนะครับผม อันนี้ผมขอตอบในความคิดของผมนะ ผมตอบว่า บัตรคนจนน่ะ คนที่ถืออยู่ก็ถือไปใช้ปกติไป ส่วนคนใหม่ที่ลงทะเบียน ถ้าเขาเปิดให้ลงทะเบียน เราก็ไปลงตามปกตินะครับ ก็คือคนใหม่อ่ะที่เข้าเกณฑ์ที่เป็นคนจนน่ะมาลงทะเบียนได้เลยนะครับ จากนั้นคนเก่าเขาอาจจะมีการคัดกรองหรือว่าใช้เทคโนโลยีเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาคัดดูว่าคนนี้มีอาชีพรายได้เป็นยังไงบ้าง หลุดพ้นจากกับดักความจนหรือยังนะครับ ก็ถูกเตะออกไปถ้ารวยแล้ว หรือว่ามีกินแล้วมีรายได้ที่มั่นคงแล้วนะครับ ก็ถือว่าอย่าโกรธกันนะครับ ถือว่าคุณหลุดพ้นจากความจนแล้วนะครับผมก็ให้โอกาสคนที่เขาจนจริงๆเข้ามาใช้สิทธิ์ตรงนี้นะครับผมสำหรับคนที่มีเงินอยู่แล้ว หรือว่าเป็นเศรษฐีอยู่แล้วนะครับ แล้วมีบัตรคนจนเนี่ยให้คุณละอายแก่ใจไว้เลยนะครับผมถ้าคุณไม่สงสารคนจนๆตาดำๆนะครับ ก็ขอให้ ไม่รู้อะแล้วแต่นะไม่อยากจะพูดแล้วกันเนาะก็ขอให้ทำใจนะครับผมละอายแก่ใจตัวเองหน่อยนึงนะครับสงสารชาวบ้านที่ไม่มีบัตรคนจนแต่เป็นคนจนจริงๆนะครับ ก็ที่สำคัญนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ อันนี้ขอพูดจากใจนะจากข่าว สามทีวี อยากให้ทุกคนมีงานมีการทำนะครับ ถ้าเป็นไปได้ไม่จำเป็นเราอย่ารอเงินจากทางภาครัฐอย่างเดียวนะครับผม เพราะว่าวันหนึ่งนะครับ ถ้ารัฐบาลยกเลิกโครงการนี้หรือว่าโครงการนี้หายไปนะครับเราจะอยู่ลำบากนะครับแต่ถ้าวันหนึ่งเรามีงานมีการทำเนี่ยเราก็มีเงินใช้ใช่ไหมครับแต่ถ้าโครงการนี้หายไปแต่เรายังมีงานทำอยู่มันก็ไม่เดือดร้อนนะครับแต่ถ้าไม่มีงานทำอ่ะมันก็จะเดือดร้อนอยู่นะครับอย่ารอแต่ทางภาครัฐนะครับอันนี้จากใจจากข่าว สามทีวี นะครับก็บอกกันไปเนาะเตือนกัน แล้วก็ที่สำคัญอยากแจ้งเตือนอยู่เรื่องนึงนะครับเรื่องไลน์ปลอมเนี่ยระบาดเยอะมากนะครับของธนาคารเนี่ย มันระวังโดนลวงเอาข้อมูลนะครับผมธนาคารจริงเขาไม่มีการมาหลอกลวงเอาข้อมูลนะครับผมขอบอกไว้ก่อนเลยเพราะว่าธนาคารจริงอ่ะเขาจะนำ เสนอผลิตภัณฑ์หรือสินเชื่อของเขาเท่านั้นเองนะครับถ้ามาหลอกเอาเบอร์โทรเลขบัญชีรหัส เอ ที เอ็ม เนี่ยอย่าไปให้นะครับมันหลอกเอาข้อมูลนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วงนี้ระบาดหนักเช่นเดิมนะครับผมก็คือไอ้พวกกลุ่มที่มาเม้นใต้คลิปวิดีโอต่างๆนานาว่ารับจ้างดู YouTube นะครับสิบห้าคลิปสามร้อยบาทนะครับ ยี่สิบคลิป พัน บาทนะครับโอ้โหถ้าผมทำนี่ไม่ได้วันละเป็นแสนหรอกครับวันหนึ่งผมดูคลิปเป็นร้อยคลิปอะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่องเงินกู้ก็เหมือนกันนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับไอ้พวกเนี้ยมันหลอกให้เราโอนเงินไปก่อน สอง สามร้อย สี่ร้อย บ้างนะครับแล้วมันจะโอนเงินให้เรานะครับอันนี้ไม่จริงนะครับจำไว้เลยถ้าใครให้เราโอนก่อนเท่ากับมันโกงนะครับผมคนจริงอ่ะมันต้องโอนมาให้มันหักเสร็จหักเสร็จปุ๊บแล้วก็โอนมานะครับ ก็ฝากเตือนไว้เห็นใจนะโดนกันเยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่ากู้เงินกู้ทองอ่ะติดต่อธนาคารของทางภาครัฐดีกว่าไปปรึกษาออมสินปรึกษาธกสปรึกษากรุงไทยดีกว่าอย่างน้อยพวกนี้ยังอยู่ในระบบของรัฐนะครับก็ดูแลกันง่ายหน่อยนะครับผมเผื่อมีปัญหาเผื่อมีลดหย่อนเผื่อมีพักหนี้อ่ะมันก็พูดกันง่ายนะครับ และที่สำคัญนะครับถ้ามีเงินสดเข้าแล้วนะครับไม่รู้ว่ารหัส เอ ที เอ็ม คืออะไรไม่ค่อยได้ไปกดปกติรูดซื้อของอย่างเดียวนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยตัวเองนะครับที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะครับก็เดินไปที่เคาน์เตอร์นะครับบอกว่าเจ้าหน้าที่เลยนะครับบอกว่ามาเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เพราะว่าจำรหัสผ่านไม่ได้นะครับหรือว่าโทรสอบถาม ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า นะครับผม ขออภัยครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า นะครับผม อ่ะ มาถึงตรงนี้ละขอบอกว่าใครมีคำถามมีปัญหามีอะไรก็เม้นใต้คลิปวิดีโอข่าว สาม ทีวีนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวคำถามหรือปัญหาของท่านน่ะจะถูกหยิบยกมาทำเป็นคลิปวิดีโอต่อไปแล้วก็ตอบคำถามให้พ่อแม่พี่น้องอีกต่อไปนะครับแต่อย่าลืมนะครับยิ่งคุณถามคุณก็จะได้บุญมากขึ้นนะครับเพราะว่ายังมีอีกคนหลายหมื่นหลายร้อยหลายแสนคนที่ไม่รู้นะครับแล้วไม่รู้ว่าจะถามยังไงนะครับ ก็คุณหนึ่งคนน่ะถามมานะครับเท่ากับคุณได้บุญละ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าทำให้คนอีกหลายคนน่ะตาสว่างแล้วก็เข้าใจแล้วก็รู้นะครับผมเพราะว่าผมทำคลิปตอบตลอดนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมนะครับถามให้มันมีสาระนะครับอย่ามาการเมืองใต้คลิปผมผมไม่ใช่อ่าพวกการเมืองนะครับผมผมเป็นประชาชนคนธรรมดานะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สาม ทีวี เอาไว้เลยนะครับทั้ง Facebook และ YouTube เพื่อเป็นสิทธิแก่ตัวท่านเองนะครับท่านจะได้ไม่พลาดสิทธิต่างๆของตัวท่านเองนะครับไม่ว่าเป็นบัตรคนจนคนแก่ผู้พิการเด็กแรกเกิดเงินชาวนาเกษตรกรแล้วก็เงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับล่าสุดนี่คนละครึ่งก็อนุมัติแล้วนะครับผมคนละ สามพัน นะครับรัฐจ่ายครึ่งหนึ่งเราจ่ายครึ่งหนึ่งนะครับระยะเวลาตุลาถึงธันวานะครับผมก็สู้ๆนะครับใช้เงินกระจุยกระจายไปเลยนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผมก็ขอให้ไปใช้สิทธิ์ ของตัวเองนะครับสิบล้านคนนะครับห้ามพลาดนะครับผมที่สำคัญนะครับไม่รู้ว่าม้าจะเร็วแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาอยู่ดีนะครับเพราะว่าลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า